รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โอ้ยเย็นสบายอาบน้ำอาบท่าทานอาหารเสร็จแล้วเตรียมตัวพร้อม อุ้ยสวัสดีคุณผู้ชมครับไปแอบอะไรบนต้นไม้ครับมานี่เร็วมานี่เร็วเข้าบ้านผมก่อนได้แหม อ้าวพร้อมแล้วใช่ไหมครับ Home Buyers Guide ก็พร้อมเหมือนกันครับทำเลเด่นโครงการไอดีแอนดี้เคบุ๊กจัดให้คุณเองครับวันนี้นะจะพาคุณไปที่เด่นๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนครับแต่ก่อนอื่นเลยไปอัปเดต news กันก่อนดีกว่าไหมอ่าวันนี้เนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่องของคำว่าแพง expensive ครับที่ วันๆนี้มีแต่พุ่งปรี๊ดพุ่งปรี๊ดแบบไม่มีวันหยุดเลย เพราะทางศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทยหรือว่า เอ อาร์ อี เอ เขาบอกมานะครับว่าที่ดินรอบๆสถานีรถไฟฟ้าสายสีม่วงที่กำลังจะเปิดให้บริการในเดือนสิงหาคมนี้มีราคาเพิ่มขึ้นสูงมากที่สุดอีกทำเลหนึ่งเลยทีเดียวครับแพงสุดๆก็คือรอบๆสถานีเตาปูนนั่นเองครับตอนนี้เนี่ยเขาประเมินไว้ที่ สองแสนห้าหมื่น บาทต่อตารางวาครับส่วนสถานีอื่นๆก็อยู่ในระดับ หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดเจ็ด แสนบาทต่อตารางวายกเว้นอยู่ สามถึงสี่ สถานีครับที่ราคายังไม่ถึงแสนบาทต่อตารางวาเลยนั่นก็คือสถานีบางรักใหญ่บางพลูสามแยกบางใหญ่แล้วก็สถานีสุดท้ายคลองบางไผ่ครับถึงตอนนี้ครับยังไม่แตะหลักแสนแต่ก็ฉิวเฉียดใกล้เคียงเลยเพราะราคาประเมินที่ดินเขาเนี่ยอยู่ที่ แปดถึงเก้าหมื่น บาทต่อตารางวาแล้วอีกไม่นานก็แสนแน่นอนแสนแสนจะเจ็บปวดรวดร้าว เรียบร้อยคุณผู้ชมครับแม่แอนดี้พร้อมแล้วอัปเดตกันไปแล้วก็อย่างนี้เรามุ่งหน้าไปที่ทำเลเด่นของเราในวันนี้ดีกว่าพระราม สองครับ
ช่วง Home Survey สนับสนุนโดย คุณาลัยเวสเกต บ้านแสนสบายใกล้รถไฟฟ้าสายสีม่วง เริ่ม สามล้านแปดหมื่น บาท โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า ศูนย์ หก เจ็ด สี่ สี่ หก
โอ้โห ถ้าย้อนกลับไปดูสถิติของรายการแล้วไม่น่าเชื่อเลยครับว่าทำเลพระรามสองเรามาที่นี่กันเป็นครั้งที่สามในรอบปีนี้แล้วนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นข้อพิสูจน์อย่างหนึ่งเลยนะครับว่าทำเลจะเด่นได้ก็ไม่จำเป็นต้องมีรถไฟฟ้าเสมอไปนะครับเพราะพระรามสองเนี่ยเขามีคุณสมบัติเฉพาะตัวที่ทำให้ตลาดที่อยู่อาศัยเจริญเติบโตมาอย่างต่อเนื่องข้อหนึ่งพระรามสองถือว่าอยู่ใกล้เขตศูนย์กลางธุรกิจมากๆเลยนะครับแค่ข้ามสะพานพระรามเก้าก็ถึงย่านพระรามสามสาทรแล้วคนทำงานในเมืองที่อยากจะมีบ้านอยู่ไม่ไกลก็มักจะเลือกมาดูทำเลพระรามสองเป็น priority แรก ๆ เลยครับ ข้อ สอง ในโซนพระราม สอง นี่เองครับ ก็มีการเจริญเติบโตทั้งด้านเศรษฐกิจและอุตสาหกรรม คนจากพื้นที่อื่น ๆ หรือใกล้เคียงเนี่ยนะครับ ก็เข้ามาทำงานมากขึ้น ความต้องการที่อยู่อาศัยก็เพิ่มขึ้นตามครับ ข้อ สาม ครับ พระราม สอง มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ พร้อมแล้วทุกอย่าง ห้างสรรพสินค้าใหญ่ ๆ ก็มีตั้งหลายห้างครับ ตลาดนัด ตลาดสด ร้านค้าย่อย โรงพยาบาล โรงเรียน โอ้ย เหลือเฟือเลยทีเดียว สาม ข้อหลักๆ นี่แหละครับ ที่ทำให้ตลาดที่อยู่อาศัยในโซนพระราม สอง เขาเฟื่องฟูมาตลอดเลย บ้านเดี่ยวนะครับมาเป็นอันดับ หนึ่ง มีทั้งกลุ่มราคาปานกลาง สี่ถึงหก ล้านบาทครับ กลุ่ม Upper Class เจ็ดถึงเก้า ล้านบาท แล้วก็ล่าสุดครับ กลุ่ม Super Luxury บริษัทดังเขาเปิดขายหลังละ ห้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาท คุณอยากอยู่กลุ่มไหนครับ อ้าว อย่าเพิ่งหมดกำลังใจครับ ทาวน์โฮม สองถึงสาม ชั้น แถวนี้เขาก็มีเหมือนกันนะ ราคาก็จะค่อยๆไต่ระดับจาก สอง ล้านกว่าบาทขึ้นไป หรือว่าถ้าเป็นคนหนุ่มสาวเพิ่งเริ่มต้นทำงาน พระรามสองเขาก็มีคอนโดให้คุณเลือกเหมือนกันนะครับ ทั้งแบรนด์ดัง ทำเลดี ติดถนนใหญ่ก็มี ใกล้ห้างสรรพสินค้าก็มี ราคาเริ่มจากล้านต้นๆก็มี อะไรมันจะฮอตขนาดนั้นคุณผู้ชมครับ ไม่ใช่แดดนะครับที่ผมกำลังพูดถึงในตอนนี้ ผมพูดถึงเฮียสองครับ เฮียสองคือพระรามสองสุดยอดทำเลจริงๆไม่ต้องไปมองที่อื่นไกลเลยมองที่นี่แหละ เพราะที่นี่นี่คอนโดก็มีบ้านเดี่ยวก็มีบ้านแฝดก็ยังมี ทาวน์โฮมก็มีโอ้ครบหมดเลย ราคาเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ล้านต้นๆจนถึงร้อยกว่าล้านคุณผู้ชมครับ โอ้โหโหมาถึงตรงนี้แล้ว ผมต้องจัดให้สักหน่อยแล้วหนึ่งโครงการคอนโดมิเนียม อยู่ใกล้กับเซ็นทรัลพระรามสอง สามนาทีครับ
ช่วง Home Choice สนับสนุนโดย นิตยสาร Home Buyer Guide Smart Buyer by Guru
มาเลยครับ มาถึงโครงการแรกของเราใน Home Choice แรกนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นโครงการที่ติดกับถนนใหญ่ ใกล้ที่ทำงาน เข้าเมืองก็ง่ายๆ และสำคัญที่สุดก็คือ อยู่ใกล้กับเซ็นทรัลพระรามสองเพียงแค่ สาม นาทีครับ เนี่ยอยู่แค่นี้เองนะอยากดูแล้วใช่ไหมแน่นอนครับ นี่คือโครงการที่มีสโลแกนว่าความสุขบนทำเลที่เป็นต่อกับ The เบลล่า คอนโด พระรามสองครับ และนี่คือหน้าตาของ The Bella คอนโด พระรามสองครับ สวยใช่ไหมครับ โอ้โห ดูดีมาก
สวัสดีครับคุณเอ็ดดี้
อ้าว สวัสดีครับคุณวิทยา
สวัสดีครับ
โอ้โห มาถึงนั้นยังครับ
ก็มารอคุณเอ็ดดี้สักพักหนึ่งได้แล้ว
โอ้โห หาย ผมมารอพี่ก่อนหรือเปล่า <laughs> นะแต่ก่อนอื่นเลยคุณผู้ชมครับ
ครับ
ต้องขอแนะนำนะ นี่คือพี่ชายของผมนะครับ คุณวิทยาครับ เจ้าของโครงการ The Bella
ครับผม
ถูกไหมฮะ
ถูกต้องแล้ว
แต่เดี๋ยวก่อนนะ ผมคุ้นมากเลยอ่ะ คือเมื่อก่อนนี้พี่น่าจะทำเกี่ยวกับเรื่องของ
ครับ
เป็นแนวราบใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ แนวราบครับ
นี่เป็นครั้งแรก
อันนี้ก็ถือว่าเอ่อเป็นครั้งแรกนะครับ ที่ผมมาเริ่มพัฒนาด้านของคอนโด
อ่า และ เจ เอ็น ดับเบิลยู Property นี่คือเพิ่งเพิ่งเกิดมาฮะ
ครับ
นี่ไงก็ถือว่าเป็นน้องใหม่นะฮะ
นะครับ
เพราะฉะนั้นน้องใหม่นั้นย่อมจะมี
อะไรดีๆ อีกเยอะ
นี่ และแน่นอนครับนะ พี่วิทยาก็เป็นคนที่มี vision ในการมองทำเลอยู่แล้ว
ครับ
เลือกที่นี่เพราะอะไร
ก็หลักใหญ่ก็คือว่าทำเลที่ติดถนนใหญ่
อืม
ครับบางขุนเทียนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนอกจากติดถนนใหญ่แล้วเนี่ยก็ยังใกล้กับเซ็นทรัลเพียง
ครับ
สาม นาทีเท่านั้นเอง
ถูกต้องเลย
นะครับ แล้วก็การคมนาคมเนี่ยเราก็ใกล้ทางด่วน
แน่นอน
นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าก็ไม่ไกลจากวงแหวนกาญจนาภิเษก
คือไปไหนมาไหนง่ายมาก
นะครับ ง่ายมากเลยครับ แล้วก็ยังมีโลตัส มีบิ๊กซี
อ่า
รายล้อมด้วยตรงนี้
ครบหมดเลย
ครบหมดเลย
โรงเรียนก็มีด้วยเนี่ย
ครับ โรงเรียนก็มีครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เราได้ location ที่ best ดีที่สุดแล้ว
ครับ ครับผม
นี่เลยดีกว่า พูดถึง The Bella ของเรา
ครับ อ่ะ
มีทั้งหมดกี่อาคารครับ
ของเราจะมี สอง อาคารก็คืออาคาร A กับอาคาร B
ครับ
แล้วก็จะมีคลับเฮาส์
ข่าวเขาเนี่ยแยกต่างหาก
นะครับ แล้วก็เรามีที่จอดรถ
พอเพียง
พอเพียงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวก่อนนะถ้าให้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแปลว่าลูกบ้านของเราเนี่ยจะมีทั้งหมดกี่ห้องฮะ
สามร้อยยี่สิบสอง ห้อง
สามร้อยยี่สิบสอง ห้อง
ครับผม
นะครับ ก็เป็นอาคารแบบ low rise แปด ชั้น
ใช่
มีกี่ type แบบห้อง
ก็ห้องมีสอง type ครับหนึ่งห้องนอนกับ
โอเค
สอง ห้องนอน
ครับ
หนึ่ง ห้องนอนเนี่ยจะเริ่มที่ ยี่สิบแปดจุดสาม
อืม ใหญ่นะ
ก็โอเคเลยครับ
โอเคนะ
ครับ แล้วก็ สอง ห้องนอนเนี่ยสูงสุดก็คือ สี่สิบห้าจุดแปด ตารางเมตร
ว้าว คราวนี้เนี่ยแน่นอนครับในส่วนกลางของเราคือมีสระว่ายน้ำมีฟิตเนส และมีอะไรอื่นอีกฮะ
มันจะมีสนามเด็กเล่นกลางแจ้งให้อีกนะครับ ตรงนี้
คือด้านหลังตรงนี้ทั้งหมด
ถูกต้องเลยครับ
ให้อย่างนี้เลย
ครับ
อ่ะคุณผู้ชมครับผมว่าอย่างนี้ ทราบรายละเอียดคร่าวๆแล้ว
ครับผม
ไปดูห้องจริงๆเลยดีกว่า ว่าพี่เนี่ยแต่งไว้ได้สวย modern แค่ไหน
แน่นอน
ไปเลยครับ
ครับผม
พี่วิทยาครับ
ครับผม
อันนี้ห้องไซส์อะไรนะครับ
ห้องไซส์ก็คือหนึ่งห้องนอน ยี่สิบแปดจุดสาม
ยี่สิบแปดจุดสาม
ครับผม
คุณผู้ชมครับ ผมว่าห้องรับแขกใหญ่ไปไหม
ก็เราจงใจอยู่แล้วนะครับ จะทำให้มันเอ่อใหญ่ ให้มันสบาย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็จะนั่งในห้องรับแขกเป็นส่วนใหญ่ ดูทีวีทำงานอะไรครับ
ถูก อ่าฮะ
แต่ว่าผมก็จะดีไซน์ห้องนอนเนี่ยไม่ถึงกับเล็กมาก เป็นขนาดพอดีพอดี
อือฮึ
นะครับ มันจะได้ทำให้ห้องนี้มันดูโปร่งดูโล่งนะครับน่านั่งใช่ครับ
มาก คุณผู้ชมครับ นี่ผมนั่งให้คุณดูว่ามันสบายแค่ไหน เดี๋ยวเราลองยืนไหม ให้คุณผู้ชมได้เห็นว่า floor to ceiling ความกว้างของห้องเนี่ย มันใหญ่จริงอย่างที่เราพูดหรือเปล่า
ได้เลยครับ
นี่ครับคุณผู้ชม
สำหรับ floor เนี่ยนะครับ floor to ceiling เนี่ยผมดีไซน์ไว้สองเมตรห้าสิบครับ
สองเมตรห้าสิบนะ
ครับผม
อันนี้คือยังไงให้ทั้งห้องนี้หรือเปล่าเฟอร์นิเจอร์ fully furnished ไหมหรือไง
เอ่อตอนนี้เนี่ยเราให้ลูกค้าได้เลือกนะครับ อยากจะซื้อก็ได้ ก็อยากหรือว่าอยากจะหามาเองก็ได้นะครับ
อืม
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยผมก็ต้องกั้นเป็นห้องนอน one bedroom ไว้ให้
บานสไลด์นี้ก็ให้
ครับผม
อย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ
โอ้อันนี้เป็นสแตนเลสใช่ไหมฮะ
ก็เป็นอลูมิเนียมอบขาวครับ
อ๋อนี่เป็นอลูมิเนียมอบขาวโอเค
ครับผม
นะฮะ
กระจกตัดแสงครับ
ตัดแสงด้วย
ครับผม
พื้น
พื้นเป็นพื้นลามิเนตครับ
ครับก็คือให้สีนี้
ใช่ครับ
เลยแล้วก็กำแพงสีขาว
ใช่ ครับ
อันนี้ก็เป็นส่วนตกแต่งให้ดู
ใช่ครับ
นะครับดูห้องนอนก่อนดีกว่าคุณผู้ชม
ครับ
ไหนๆก็มาถึงตรงนี้แล้วนี่
เชิญครับ
อันนี้ก็คือเป็นห้องเปล่าใช่ไหมห้องนอน
เป็นห้องเปล่า
ที่เราจะให้
ใช่ครับ
ก็คืออันนี้คุณสามารถซื้อเองอะไรเองได้
ใช่ครับ ให้เลือกซื้อครับผม
นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นส่วนของ
ครับ
หน้าต่าง
ใช่ครับ
ทั้งบานอีกโอ้สุดยอดมากดีครับห้องดูน่ารักอบอุ่นโคซี่ดีห้องครัวบ้างดีกว่าห้องครัวนี้มีอะไรแถม
ครับผม อ่ะ จัดเต็ม
ขอดูหน่อย
ครับผม ครับห้องครัวนี้ก็จะเป็น
อื้อหือ
ที่ชุดที่เราแถมนะครับ เราก็จะแถมชุดครัวนะครับ แล้วก็ชิ้นชิ้นล่างแล้วก็ชิ้นบนนะครับ พร้อมซิงค์พร้อมก๊อกนะครับ
โอเค
ครับ จัดเต็มไปเลย
คือดูอบอุ่นมากซิงก์ก็ให้ฮะ
ครับผม
นะฮะโอ้โหก๊อปปี้ห้องตัวอย่างไปเลยผมว่าสวย
ได้ครับ
ด้านหลังนี้เป็นไงฮะ
ด้านหลังนี้เราก็จะเน้นให้โปร่ง
ครับ
นะครับ ให้โปร่งว่าโอเคเผื่อเราต้องการทำอาหารนะครับ มีควันมีอะไรนิดหน่อยก็สามารถจะเปิดให้ระบายอากาศได้สบายๆ
เอ้ยตรงนี้มีประตูไหม
ก็ตรงนี้เนี่ยผมว่าผมเว้นไว้ถ้าในอนาคตถ้าลูกค้าอยากทำก็ไม่ยากนะครับ
อ๋อก็คือทำบานสไลด์เอา
ถูกต้องครับ
แล้วคราวนี้คุณคุณจะทำกับข้าวเอาหนักเบาก็เต็มที่เลย
ได้เลยครับผม
อ่า
ห้องน้ำเนี่ยเราก็พยายามออกแบบให้มันลงตัว
ครับ
นะครับ เพราะว่าพื้นที่มันอาจจะต้องจำกัดของคอนโดนะครับ
อืม
และอีกอย่างหนึ่งคือเราจะใช้สุขภัณฑ์ที่มันมีมาตรฐาน
อือฮึ
นะครับโดยเฉพาะยิ่งของ American Standard เนี่ย
แน่นอน
ถือว่าโอเคเลยนะครับ
ครับ
ครับนี่ครับคุณเอ็ดดี้อันนี้คือห้อง หนึ่งห้องนอน ยี่สิบแปดจุดสาม ตารางเมตร
ครับ
ถ้าเกิดคุณเอ็ดดี้คิดดูแล้วกันถ้าเกิดเป็น สี่สิบห้าจุดแปด สองห้องนอนเนี่ยมันจะใหญ่ขนาดไหน
อืม โอ้โห ผมบอกเลยว่าคุ้มอ่ะ ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่รู้แต่คุ้ม
ครับผม ครับผม
นะครับ ก็นี่ก็ถือว่าเป็นหน้าตานะฮะของความเป็น
ใช่
เดอะ เบลล่า
ใช่ครับ
ความสุขที่บนทำเล
ที่เป็นต่อ
ที่เป็นต่อ
ครับผม
แม่สุดยอดจริงเลย
ครับ
มีอะไรตกหล่นอีกไหมฮะ
ก็ผมคิดว่าคือแค่ผมนำเสนอไปแค่นี้ก็ลูกค้าก็น่าจะได้เห็นว่าสิ่งที่มันคุ้มนะครับสิ่งที่มันน่าอยู่ แล้วก็สิ่งที่ผมจะต้องดูแลลูกค้าเนี่ยไปตลอดนะครับตรงนั้น
คราวนี้ครับ โครงการของเราสร้างไปถึงไหนแล้ว
อ๋อตอนนี้อยู่ในขั้นเตรียมการครับ
อ่าโอเค
นะครับตรงนั้นเพราะว่าตอนนี้เรากำลังดำเนินการขอสิ่งแวดล้อมอยู่
โอเค
แล้วก็ขอใบอนุญาตก่อสร้างแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราไม่รอนะครับ
ครับ
เราก็เริ่มปรับที่เราไป
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวเราจะเริ่มวาง ท่อระบายน้ำเข้าไปเพื่อจะเวลาผู้รับเหมาเข้ามาแล้วจะได้ทำงานได้สะดวก
อ่า ดีมาก
นะครับจะไม่ติดขัดตรงนั้น
ก็คือเวลาเริ่มงานก็ปรึ๊ดทีเดียวเสร็จเลย
ลุยกันเลยใช่ถูกต้อง
จะแล้วเสร็จเมื่อไหร่
ก็เอ่อเราคาดว่าประมาณสิงหาปีหกสิบครับ
คราวนี้ลูกค้าอยากอยู่ ผมอยากอยู่ ใครก็อยากอยู่ เท่าไหร่เอาจริง
ถ้าเริ่มต้นเนี่ยตอนนี้เราเราเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า ล้านบาท
หนึ่งจุดหนึ่งเก้า นี่เมื่อเมื่อสมัย สาม ปีที่แล้วไหม
ก็
ยี่สิบแปด ตารางเมตร <laughs> ดูดูราคาถูกหรือผิดเนี่ย
ก็เป็นไปได้ครับ ก็ไม่ผิดแน่นอนนะครับครับผมเข้ามาเจอผมได้เลย
ไม่ผิดแน่นอน สุดยอดมาก และถ้าใหญ่สุดเลยล่ะ
ถ้าใหญ่สุดเนี่ยเอ่อ สี่สิบห้าจุดแปด เนี่ยก็ประมาณ
อ่า
สองล้านต้นๆ
โอ้โห แล้วก็โปรโมชั่นมีไหม
โปรโมชั่นเนี่ย เอ่อในขั้นแรกเนี่ยเราก็แถมชุดครัว
อืม
นะครับกับแอร์หนึ่งตัวนะครับ
โอเค
ครับผม
สุดท้ายแล้ววันนี้นะให้พี่ชายผมฝากถึงโครงการของเรา
ครับผม
The
เบลล่า
Condo
ครับ
พระรามสองครับเชิญครับ
ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยเราถึงแม้เราเป็นโครงการแรกก็จริงแต่เราจะทำด้วยความตั้งใจแล้วก็เราคิดว่าเป็นสิ่งที่เราอยากจะสร้างชื่อเสียงให้บริเวณพระรามสองเนี่ยได้รู้จักเดอะเบลล่านะครับทั้งในปัจจุบันและในอนาคตครับ
ขอบคุณมากครับพี่วิทยา
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ไหนขอเช็คข้อมูลหน่อยนะครับ ไอ ดี โอ โอ ทู บางนา โอ้โห สวยมากคุณผู้ชมครับ ดูสิ เขาบอกเป็น Oasis มีพื้นที่ส่วนกลางเนี่ย สิบ ไร่ โอ้ มี bike lane ด้วยเหรอโอ้ยน่าสน ไปดูดีกว่า
โก
ฮะ
พี่มีเรื่องจะปรึกษารุ่นน้องพี่ที่ออฟฟิศน่ะเขามาปรึกษาพี่อีกทีนึงเขาบอกว่าเขาอยากได้คอนโดดีๆแต่ว่าราคาไม่แพงโกพอจะแนะนำได้ปะ
พี่พารุ่นน้องพี่อะไปที่แบมเลยดีกว่า เพราะว่าช่วงนี้นะพี่แบมเขาจัดโปรโมชั่นอยู่ บ้านสบายจากแบม โอ้โห แล้วโปรโมชั่นนี้นะพี่แบมเขาตั้งใจจะสานฝันให้คนไทยเนี่ยมีบ้านเป็นของตัวเองครับ โดยเขาจะคัดบ้านแล้วก็คอนโดพร้อมอยู่นะพี่จากหลากหลายทำเลแล้วก็หลากหลายโครงการเนี่ยมาจำหน่ายให้พี่เนี่ยในราคาที่ถูก และช่วงนี้นะพี่ภาครัฐเขาก็มีโครงการบ้านประชารัฐด้วย เป็นเงินกู้เงื่อนไขพิเศษสุดจากธนาคารอาคารสงเคราะห์แล้วก็ธนาคารออมสิน คือซื้อบ้านแบมเนี่ยพี่ก็สามารถเข้าร่วมโครงการได้เลยครับ โครงการบ้านสบายจากแบมนะพี่เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาจนถึงสามสิบมิถุนายนครับที่ไหนก็ได้ที่แบมยี่สิบหกแห่งทั่วประเทศอย่าลืมนะครับทางเลือกที่ใช่ในแบบคุณบ้านที่ดินคอนโดจากแบมเท่านั้นครับ
ช่วง Home Choice สนับสนุนโดย นิตยสารเดอะคอนโดมิเนียมที่อยู่อาศัยคนรุ่นใหม่
การอยู่อาศัยในกรุงเทพมหานครทุกวันนี้นะครับ โดยเฉพาะคนที่อยู่ในคอนโดมิเนียม จะไปหาความสดชื่น หาความใกล้ชิดกับธรรมชาติเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ แต่ที่นี่เขาจัดให้คุณเต็มๆเลยครับ เป็นโอเอซิสขนาดเกือบ สิบ ไร่ โอ้โห ให้คุณพักผ่อนกับความสวยงามของธรรมชาติได้อย่างเต็มที่ ได้สูดอากาศบริสุทธิ์ได้อย่างเต็มปอด เพราะที่นี่เขามีชื่อว่า ไอ ดี โอ โอ ทู ครับ โอ้โห ที่นี่อากาศบริสุทธิ์มาก
แน่นอนอยู่แล้วค่ะพี่แอนดี้สวัสดีค่ะ
อุ้ยสวัสดีครับ โอ้โห คุณเมย์นั่นเอง
ค่ะ ค่ะโอเอซิสเมืองไทยค่ะ
นะฮะ
นี่คือ ไอ ดี โอ โอ ทู นะคะ
ครับผม
ค่ะ ก็เราจะเน้นในเรื่องของพื้นที่สีเขียวนะคะ ก็จะมีลานปั่นจักรยานนะคะ สามารถปั่นได้
อืม
เจ็ดร้อย เมตรค่ะ
ครับ
มีลู่วิ่งจ็อกกิ้งค่ะ มีสนามฟุตซอลนะคะ แล้วก็
อืม
มีลานสเก็ตบอร์ดนะคะ
ว้าว
ค่ะ ภายในอาคารของเรานะคะ ก็จะมีทั้งหมด สาม ตึกนะคะสามสิบสี่
ครับ
ชั้นค่ะ
อ๋อ ก็คือ หนึ่ง สอง และ สามเหรอฮะ
ใช่ค่ะ ตึก A ตึก
อ่า
B แล้วก็ตึก C ค่ะ แล้วก็ภายในชั้น
โอเค
หก นะคะ เราก็ยังมีโซน garden นะคะ
ครับผม
แล้วก็นอกเหนือจากตรงนี้ค่ะ เรายังมีสระว่ายน้ำเป็นสไตล์รีสอร์ทนะคะ
ว้าว โอ้โห
ค่ะ
นี่ คราวนี้บ้านของเราเป็นยังไงฮะ อาคารของเรา
ก็จะมีทั้งหมด สามสิบสี่ ชั้นนะคะ แล้วก็จะมีทั้งหมด
โอเค
หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ยูนิตค่ะ
รวมกันหมดเนี่ยฮะ
ใช่ค่ะ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกก็คือภายในตึก A ค่ะ เรายังมี Max Value
โอ้โห ก็ครบพร้อมนะ
ค่ะ ครบพร้อมเลย
นะครับ
ห้องเราจะมี ห้า แบบค่ะ ก็จะแบ่งเป็นไซส์สตูดิโอนะคะยี่สิบหก
อืม ครับ
ค่ะ แล้วก็ one bed จะเป็น สามสิบสอง จะมีสอง
อืม
แบบค่ะแล้วก็จะมีเป็น
ครับ
สี่สิบหก นะคะสี่สิบหก
อืม
เป็น สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ แล้วก็ ห้าสิบสาม สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ
เอาละผมว่าเมื่อกี้เราดู Facility ส่วนกลางให้กันแบบเต็มแม็กมาก ตอนนี้เราไปดูห้องกันดีกว่าฮะ
ค่ะ เชิญเลยค่ะพี่แอนดี้
ขอบคุณมากครับ มาถึงห้องแล้วนี่เลยครับผมยังไงเอ่ย
ค่ะ อันนี้เป็นขนาดห้อง สามสิบสอง นะคะก็
ครับ
จะเป็นขนาด one bed ค่ะ
อืม
ค่ะโครงการของเราจะให้ fully furnished เลย
แบบนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่า
อย่างเช่นห้องรับแขกของเราอะค่ะ ก็จะมีเป็นโซฟา
อืม
มีให้นะคะ แล้วก็มีโต๊ะวางทีวี รวมทั้งตู้อเนกประสงค์ตรงนี้ด้วย
อ๋อนี่ก็ให้ด้วยเหรอครับ
ค่ะ
ห้องรับแขกใหญ่มาก
ค่ะ
ว้าว
เดี๋ยวพี่แอนดี้มาดูห้องครัวกันเลยค่ะ
ครับผม
นี่นะคะพี่แอนดี้ก็คือในส่วนของครัวมีบานสไลด์ให้ตามนี้เลยนะคะ
อ๋อให้นี่ด้วยเหรอฮะโอ้ยดีเลย
ค่ะ แล้วก็ภายในห้องครัวนะคะ
ครับ
ก็จะมีเป็นเอ่อเคาน์เตอร์ครัวให้ค่ะ มีโต๊ะทานข้าวนะคะ แล้วก็พื้นภายในห้องครัวเป็นกระเบื้องค่ะ
อืม เลยครับ
เชิญพี่แอนดี้เข้าสู่ห้องนอนเลยค่ะ
โอ้นี่ห้องนอนแสนหวานมาก
ค่ะ
โอ้โห
แล้วภายในห้องนอนเราก็ยังมีเฟอร์นิเจอร์ให้ด้วยนะคะ
ครับ
อ่า ก็มีเป็นตู้เสื้อผ้าค่ะแล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งนะคะ
อืม
แล้วก็มีเตียงให้ด้วย
โอ้ใหญ่มากเลยนะเนี่ย ความคืบหน้าตอนนี้เป็นยังไงแล้ว
ตอนนี้โครงการดำเนินการก่อสร้างแล้วนะคะจะเสร็จประมาณปี
อืม
หกหนึ่ง เดือนธันวาค่ะ
และการเดินทางฮะ location ของเราก็ work มากด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ก็คือเอ่อโครงการของเราค่ะ ตั้งอยู่ในทำเลที่ดีเลยอะค่ะก็
ครับ
ไปทางด่วนก็ใกล้ค่ะแล้วก็ห่างจาก
อืม
บี ที เอส บางนาแค่ สามร้อย เมตรเท่านั้น
ใกล้ บี ที เอส อย่างนี้ราคาก็ต้องนิดนึงไหม
ค่ะ อ๋อ สตูดิโอค่ะ เริ่มต้นที่ ยี่สิบหก นะคะราคาเริ่มต้นอยู่ที่
ครับ
สองล้านห้าเท่านั้น
แล้วกระเถิบขึ้นมาเท่าไหร่ฮะ
สามล้านสองค่ะ ขนาด สามสิบสอง ตารางเมตร เป็น one bed
อืม แล้ว สี่สิบ
สี่สิบหก ค่ะ เป็น สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ
ครับ เท่าไหร่ฮะ
เริ่มต้นที่ สี่ล้านหกค่ะ พี่แอนดี้คะ อีกนิดนึงค่ะ ก็คือภายในวันที่
ฮะ
สี่ ที่ ห้า มิถุนายนนี้เรามีอีเวนต์ค่ะ ที่เซลล์แกลเลอรี่ที่นี่เลย
อ๋อเหรอ
ค่ะได้ค่ะ
วันนี้ขอบคุณคุณเมย์มาก ๆ ครับ
ดีค่ะ
ช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการบอกรัก คือก่อนเก้าโมงเช้าครับ เพราะ มันยังไม่สายเกินไป และในช่วงเวลาที่ดีที่สุดสำหรับคนซื้อบ้าน คือบ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่งต้องช่วงเวลานี้เท่านั้นครับ เพราะนี่คือรายการ Home Buyers Guide ที่ดีที่สุดบนโลกใบนี้ ไม่มีที่ไหนดีเท่านี้แล้วครับทำเลเด่นโครงการไหนดี ผมแอนดี้จัดให้คุณเอง แต่เชื่อว่าหลายคนเนี่ยอาจจะพลาดวันนี้ไปเพราะว่าต้องพาครอบครัวไปเที่ยวหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่เป็นไรครับ ช่วงจันทร์ถึงเสาร์คิดถึงผม แวะไปที่ YouTube พิมพ์เลยครับ Home Buyer ภาษาไทย ปุ้งปังขึ้นมาเลย นี่นะ ดูเสร็จปุ๊บ subscribe กันด้วย Facebook ก็อย่าลืมนะครับ เดี๋ยวนี้เรา Facebook ออนไลน์กันได้แล้ว ไม่แน่อาจจะเจอผมนะ ทักทายคุณทุกๆที่เลยนะครับ ยังไงขอทุกคนมีความสุข I love you คลิกไลค์กันเยอะ สวัสดีครับ